ไอ้เจตายยัง
ตอนนี้กำลังรอทูลรายงานมาอยู่ครับนายแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะรอดครับนาย
เฮ้ย
พี่ทูลมันตายแล้ว ผมช่วยกลบฝังให้เรียบร้อย คนเป็นเจ้านาย คิดหักหลังลูกน้องตัวเอง แล้วอย่างนี้ผมจะจงรักภักดีกับคุณได้ไง
แกหลอกฉันมาตลอด แกคือมือปืนที่คอยช่วยนางโสภิตา แกกับเพื่อน อย่าหวังว่าจะออกจากที่นี่ได้นะ
ผมอยากเป็นลูกเขยเศรษฐี ถึงไม่ฆ่าคุณโสภิตา
แกทิ้งนางโสภิตา เพื่อที่จะมาช่วยเพื่อนแก แกคิดว่าฉันเป็นควายเหรอ จะจูงจมูกฉันอะ
คุณโสภิตาไม่ได้โง่ที่ผมคิด เขาก็หลอกใช้ผมเพื่อกำจัดคุณเหมือนกัน คอยเตะทวง ไม่ยอมเปิดตัวว่าคบกับผมเพราะดูถูกที่ผมเคยติดคุก เราเรื่องอะไร ผมจะอยู่กับเขารอวันถูกถีบหัวส่ง
นี่นาย นายอย่าเชื่อมันเด็ดขาดเลยนะครับเฮ้ยยิงเลยดิวะ
นี่โทรศัพท์พี่ทูล
แกหลอกฉันว่าจะฆ่านางโสภิตาไปแล้ว
ผมก็โดนในมือปืนมันหลอกเหมือนกัน นี่ก็ยังแค้นมันอยู่
เอาชื่อมัน ประวัติมัน บ้านมัน เอาทุกอย่างมาให้ฉัน ฉันต้องเด็ดหัวมัน
ถ้าผมไม่จริงใจกับท่าน ผมคงเอาโทรศัพท์เครื่องนี้ส่งให้ตำรวจไปแล้วจะกลับมาเสี่ยงตายอีกทำไม
ปืนลง